ที่เบิดหมื่นนะ
ฟังบน
ทั้งทั้งข่อยนั่น มาแต่โรงเรียนพ่อภาพขาสีเพิ่งเวิงอยู่ โอ้กูขุดหลุมฝังนี่แล้วต้องบ่บอกไผดอกก็ว่าไปดึงเข้าขึ้นก็เลิกก็เล่ขึ้นที่
มันยังมีแห้งอยู่เนาะ
ก็เลิกก็เล่ขึ้นไปหาบักโกดโกดว่า งัวกูไปยังสั่นโทรหาหมอเนี่ยว่าสั่นบักส่งมาใส่ให้สองเข็ม สองเข็มบัดที่นี่ก็อันนั้น งัวมันเป็นเป็นบาดเป็น
โทรหายามาฉีดก็ได้หมอ
ก็บ่ได้เพราะว่ามันมาน
มวยท่วงกันแนวแหละลมแนวแหละ
เออ
ไว้น่ะ
มันมานนี่
ว่าสมแล้วสมบ่นี้
เอา คือว่าสมน้ำบัก อีขาว
น้องอีอ๋อย
ท้องมันขึ้นใหญ่อยู่จะว่าว่าท้องมันโป่งบ่จักเนาะ
โอ้โหเนาะเว้ย
ตายมันว่าบักหน้าเดียวว่ากัดการหนูตาย
เป็นจังไดก็สองสูนี่
ว่าว่าถ้าเอากันไปเศร้ามัน
มันซืนอยู่มื้อเช้ามันอยากลูกเด้อผู้ลูกมันซืนพี่ไปได้นั่น ตามันสดใสขนาด
มันบ่อน
เออคันแม่นเอามันขึ้นหาหมู่ขึ้นแต่พุ่น
เฮ้ยก็ปี
เจ้าของเพิ่นพุ่นไปล้างน้ำเสเวินอยู่เอ้ยเดี๋ยวมันก็ลุก
เลี้ยงหวานจางมีก็เป็นเดียวกันกินกระเทศตัวอัน
ตายเหรอ
มันแทบบักเยี่ยมบักแซ่
ตายแล้วไม่ต้องเอา
ไรจังหน่อยได้แล้วคนนี้นะ
เออ
หลายคน
มันว่ามันไข่มันกับบ่อนแต่ว่ามัน
เดี๋ยวมันยับออกจากหมงนี่บ่
จับขาด่าจับพ่อแก่ว่าดิ
มันเคลื่อนออกมาจากหันแต่เซเว่นผมมันไปได้อยู่
เออ อยู่อยู่เป็นอยู่ตัวข้องกับโลกเว้ย
เว้า
แน่อีหยังไงนี่
เว้าไม่เจ้าคนหรอก
เฮ้ย
เว้า
มึงก็โง่ก็มัน
เบิดเท่านั้น
คอยนั่นเห็นงัว
แม่น
นั่งตะหมอบ
หาอยู่ก็หม่องได้เพิ่น
น้ำบ่ได้แต่ว่ากันเหลืออย่างนั้น
นี่มันไม่ใหญ่เย้าอยู่นี่บ่ โอ้ย
มันได้ก็
เว้าอีหยังเดี๋ยวนี้
เตะแขวมึงนั่นนี่ละ ให้พามึงเว้าได้ดิ
อย่าหาเว้าแล้ว
นะ เออคนฉลาดคน
เจ้าแขวมึงบ่ได้ยำอยู่
แม่นี่ตายแล้ว
แต่ว่ามัน
โอ้มัน
ที่บอก ห้องคืออันนั้นขึ้นเรื่อย
โอ้โห
นี่บ่
นอนนอนนอนจะเศร้า
ยังหลายลก
เอาแต่มันกว่ามันมันพืชกับไข่ลองบึง
นี่อันนี้บ่สายยางสายยางอันเขาแง่เขาอัน
เลี้ยงพี่
แง่เขาทองมันให้มันคอยสายลม สายยางไง
มันถ่ายออกมา
ถ้าบักแสบมันมาเห็นน้องกล้วยกล้วยออกมา มันสายยางซ้ำปตีนเนี่ยมันแง่เข้าปากแง่เข้าปาก เออแง่เข้าไปปตี
ตัวน้ำตัดมาจากว่า
แง่เข้าไปปตีนี่ไอ้ ไอ้หัวนั่นน่ะปตีนี่มัน แก๊สมันออกมานำท้องคอยโค้งลง
เวลาจะค่อยเปิดโซ่ตาย
เออ มันออกเบิดไปที่นี่อันเศร้าเหม็นเศร้าหยังไปที่นี่ก็กอกน้ำมันพืชลงอัน